สบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคน มาเด้อ มาหาเข้าโคกเข้าป่าเก็บผักพี่น้อง มา ยายว่าจะมาเก็บดอกแค เบิ่งก่อนมันมีดอกบ่ มีบ่น้อดอกแค โอ้ย มีอยู่ตัวนี่ มีอยู่ โอ้ย หยังมันกินเบิดน้อดอกแคนี่ เอ้ย คือบ่มีดอก อีหยังมันกินเบิดบ่พี่น้องเอ้ย ดู <laughs> เหลือแต่ก้านมัน สิเก็บดอกแคไปจิ้มพริกสักหน่อยนะ เออ คือมันบ่ร่วงเหรอ อู้ บ่มีเลยเว้ย โอ้ย หยังกินเบิดน้อ แมงกินเบิดพี่น้องเอ้ย แมงกินเบิด <laughs> เบิ่งดอกแค เบิ่งดอกแคนาพี่น้อง <laughs> โอ้ย แมงมันกินเบิดเนาะ หรือว่าหนอน ดูพี่น้องดู มันจะกินได้บ่แบบนี้เนาะ <laughs> อู้ ดูอันดี <laughs> โอ้ย มันบ่ร่วงพี่น้องดู ในบนต้นมันเต็มเลย มันบ่ร่วงเนาะ เออ ดู <laughs> มันจะกินได้หยังแบบนี้เนาะ อุ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาไปจิ้มพริกจักหน่อยเนาะ เออ ไปทางไหนเบิด โอ้ยเนาะ เอ้ย มาถ่ายบรรยากาศในโคกในป่าพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศในโคกในป่าจ้า นี่ มาหาเก็บผักไปจิ้มเด้อพี่น้อง มีแต่กระถิน ผักหยังก็บ่มี มันเต็มอยู่ในต้น แต่ว่ามันบ่ร่วงพี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี่แหละ <laughs> โอ้ย สงกรานต์แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถอยู่ข้างหลังพุ้นน่ะ เต็มเลย โอ้ย สงกรานต์แล้วเด้อพี่น้อง หาเก็บผักก็บ่มี โอ้ย MV นางเอก MV พี่น้อง <laughs> โอ้ย นางเอก MV นี่เนาะ <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็ลืมก็ไหลอยู่ดี เนี่ย <laughs> โอ้ย นางเอกนี่เนาะ มาร้องเพลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสงกรานต์ เดี๋ยวยายจะพาเบิ่งรถข้างหลังเด้อ ดูเบิ่งยันบรรยากาศพี่น้อง ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉย ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงอย่างไร เธอก็ลืมก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้ว ตามหึงก็แล้ว เธอยังไปต่อ ไม่เคยจะพอ เธอไม่มี ก็ได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดี ที่ยังมีไว้ในใจ โอ้ พี่น้อง โอ้ย ว่าจะมาเก็บดอกแคพี่น้อง ได้ดอกเดียว อันนี้ดู <laughs> แมงมันกินหมด มันจะไปกินได้หยังเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเด้อพี่น้อง มาดูบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวพู้นนะ ทางรถพี่น้อง เออ พู้น อู้ รถหลายหลายเด้อพี่น้อง เมื่อคืน พู้น ทางรถจ้า ให้พี่น้องเบิ่ง ทางรถกรุงเทพอุบลจ้า สายโชคชัยสีคิ้วจ้า เบิ่งพี่น้อง รถยังหลายเลยเด้ โอ้ย รถอยู่ทางพู้นพี่น้อง ทางรถ ยายก็ให้เบิ่งเนาะ เอ้ย ว่าจะไปหาเก็บผักพี่น้อง เออ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่ะ เบิ่งบรรยากาศดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สงกรานต์นี่ม่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินดอกผัก ผักดอกแคบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มันกุนเบิด เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง นี่จ้า บรรยากาศบ้านยาย สงกรานต์ วันนี้วันที่ 12 พี่น้อง รถเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาพาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ปู้นน่ะ รถในถนน <laughs> โอ้ย ขับรถเดินทางให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ้านขอให้ถึงบ้านถึงช่องด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดี โชคดี เดินทางปลอดภัย ถึงบ้านถึงช่องเด้อพี่น้องเด้อ มา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ ว่าจะมาเก็บผักได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เออ พู้นนะ ทางรถพี่น้องเบิ่ง พู้นนะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ อยู่ใกล้ๆ ทาง รถวุ่นวุ่นเลยพี่น้อง พู้นนะ โอ้ รถยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย รถยังหลายเลยเด้ เบิ่งบรรยากาศเด้อ สงกรานต์พี่น้องเอ้ย ยายพัดก็มาหาเก็บผัก มันบ่ได้ผักเนาะ <laughs> มันบ่ได้ผักเนาะ เห็นแต่บรรยากาศแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พี่จ้องจ๋า เจอจ้า ตาไปทางใดเนาะ เดี๋ยวไปหาตาก่อน พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอก มาเก็บผักก็เลยบ่ได้นี่ ได้หินๆจังซี่แหละ มันจะพอต้มย่างนี่ดอก <laughs> ดอกแคนา มันกลายเป็นดอกแคเน่าแล้วพี่น้องเบิ่ง มันกลายเป็นดอกแคเน่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายสิให้เบิ่งว่าอุตส่าห์จะมาเก็บ มีแต่ดอกเน่าๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> สิกินได้บ่ จะว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะ สิกินได้บ่ นี่เบิ่งเป็นหยังนี่ดอกแค สั่งอดสั่งอยากเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ต้องกินมันดอก มาเบิ่งบรรยากาศก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศวันที่ 12 จ้า รถแล่นวุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มีหยังดอกจ้า เบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ในป่าใน โอ้ พุ้นน่ะ ในถนนหนทางพี่น้องเอ้ย รถแล่นวุ่นๆ อยู่ไกลทางเนาะ สายโชคชัย ไปศรีสะเกษ ไปอุบลอุดรพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้ ไปเรื่อยเปื่อยแหละ ทางไปบ่ฮู้จักสิ้นสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้นมะขบจ้า นี่ต้นตะขบจ้า พี่น้อง ต้นตะขบ ต้นตะขบมีแต่ต้นใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย อีน้อง คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย เบิ่งยายแน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายพัดมาแล้วจ้า ยายพัดผีบ้ามาแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ยายพัดผีบ้ามาแล้วจ้า มาเก็บผักก็เลยไม่ได้ผักจ้า ยายพัดผีบ้าก็เลยไปเรื่อยเปื่อยแล้วจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า ที่ติดตามรับชมรับฟังเบิ่งยายเนาะ ผู้ใดผู้ติดตามก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอย่างมากเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ยายพัดปากแหลวไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย ดอกแคเน่าจ้า